สวัสดีค่ะ Top Secret ยากกว่าการได้มาคือการรักษาไว้ เป็นประโยคที่ยังคงใช้ได้กับทุกๆเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องความดัง ความฮอตปรอทแตกของเหล่าซุปตาร์ในเมืองไทย วันนี้ Kazarong จะพาเพื่อนๆไปชม 8 อันดับ IG ดาราไทย ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในปี 2020 หากคุณชอบวิดีโอของเรา สามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจใต้คลิปได้เลยนะคะ 8. เก้าสุภัสรา สาวน้อยวัยใส มีดีกรีเป็นถึงดาวสามเสนของรุ่น 57 มีผลงานเป็นที่รู้จักในซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่น หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานอื่นๆเรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณา ถ่ายแบบ เล่นภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ ปัจจุบัน IG ของเก้าสุภัสรา มีผู้ติดตามถึง 8 ล้านคน 7. คิมเบอรี่ นักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยเยอรมัน เธอเกิดและเติบโตที่ประเทศเยอรมนีมาโดยตลอด จนอายุได้ 7 ขวบ จึงย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยพร้อมกับครอบครัว เธอคนนี้มีผลงานละครมากมาย ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ปัจจุบัน IG ของคิมเบอรี่มีผู้ติดตามถึง 8 ล้านคน 6. ญาญ่าอุรัสยา สาวคนนี้เป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ เข้าวงการด้วยการชักชวนจากโมเดลลิ่งที่เจอกลางตลาดนัดจตุจักร เป็นดาราสาวสุดฮอตที่มากด้วยความสามารถ พูดได้ถึง 5 ภาษา คือภาษาอังกฤษ นอร์เวย์ ฝรั่งเศส สเปน และภาษาไทย ในปัจจุบัน IG ของญาญ่าอุรัสยา มีผู้ติดตามถึง 9 ล้านคน 5. ชมพู่อารยา นักแสดงและนางแบบหญิงลูกครึ่งไทยอังกฤษ เข้าสู่วงการในปี 2541 จากการประกวด Miss Motor Show จากนั้นก็มีผลงานต่างๆมากมาย เลิศอลังการทุกงานกับฉายาแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ อีกทั้งยังเป็นสาวไทยคนแรกที่ได้เฉิดฉายบนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานส์ ในปัจจุบัน IG ของชมพู่มีผู้ติดตามถึง 9 ล้านคน 4. ใหม่ดาวิกา เป็นนักแสดงนางแบบและนักธุรกิจลูกครึ่งไทยเบลเยียม เข้าวงการบันเทิงขณะอายุเพียง 13-14 ปี เป็นตัวแทนของภาพลักษณ์ที่เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง อีกทั้งยังมีบทบาทหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้แก่เด็กๆ เรียกร้องให้สังคมไทยหันมาร่วมกันแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ในปัจจุบัน IG ของใหม่ดาวิกามีผู้ติดตามถึง 10 ล้านคน 3. แบมแบม GOT7 เป็นอีกหนึ่งดาราไทยที่โด่งดังไกลในต่างแดน ปัจจุบันเป็นสมาชิกวงไอดอลเกาหลี นอกจากหน้าตาที่เข้าขั้นหล่อเหลาแล้ว แบมแบมยังมีนิสัยที่เป็นกันเอง อีกทั้งยังพูดได้ถึง 4 ภาษา คือภาษาไทย อังกฤษ เกาหลี และญี่ปุ่น ในปัจจุบัน IG ของแบมแบมมีผู้ติดตามถึง 11 ล้านคน 2. อ้ำ พัชราภา มีภาพลักษณ์เป็นนางเอกที่เซ็กซี่ มั่นใจ อีกทั้งเธอยังทำหน้าที่พรีเซนเตอร์แบรนด์ที่ขายความสวยงามได้อย่างลงตัว และยังถูกยกย่องให้เป็นดาราจิตอาสาช่วยเหลือสังคมขวัญใจคนไทย เพราะนอกจากสวยแล้ว เธอยังเปิดอินสตาแกรมเพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่พลัดหลงและสูญหายอีกด้วย ในปัจจุบัน IG ของอ้ำมีผู้ติดตามถึง 11 ล้านคน 1. ลิซ่า แบล็คพิงค์ ยืนหนึ่งจริงๆเลยค่ะ สำหรับนักร้องชาวไทย รู้จักกันในฐานะสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ แบล็คพิงค์ ลิซ่าสนใจเคป๊อปตั้งแต่วัยเด็ก และเริ่มสานฝันตัวเองโดยการแข่งขันการเต้นในโครงการต่างๆ จนวันนี้ฝันของสาวน้อยหน้าตาน่ารักคนนี้ก็เป็นจริง โด่งดังไปทั่วโลก ในปัจจุบัน IG ของลิซ่ามีผู้ติดตามถึง 32 ล้านคน และนี่คือ 8 อันดับ IG ดาราไทย ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในปี 2020 และขอแอบกระซิบว่าในปัจจุบันจำนวนยอดติดตามใน IG ของแต่ละคนก็ยังคงเพิ่มอย่างต่อเนื่อง หากเพื่อนๆรักใครชอบใคร อย่าลืมติดตามผลงานกันนะคะ หากคุณชอบวิดีโอของเรา สามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ